สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครัวแม่ดวงกลับมาอีกแล้วนะครับ กับเรื่อยเปื่อยสตูดิโอครัวแม่ดวง วันนี้แม่ดวงทำอะไรครับเนี่ย
จะทำเครื่องปรุง เขาเรียกว่าอะไรอะ ยำผักรวมสูตรลาว
ยำผักรวมสูตรลาว
ดูมาหลายคลิปแล้วค่ะ เห็นน่ากินดีก็เลยลองทำดู
โอ
ว่าจะอ้ร่อยเหมือนเขาหรือเปล่า
อันนี้เราคั่วงาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เครื่องยำของเรา
คั่วงา ตอนนี้ก็คั่วงาไปก่อนนะครับ ให้งาเนี่ยหอมแล้วก็ออกเหลืองทองนะครับผม ตอนนี้คั่วงาก่อน เดี๋ยวก็วัตถุดิบต่อไปที่เราจะมาคั่วก็คือถั่ว แล้วก็ อะไรนะครับแม่ดวง
อ่า ขิง
ขิงกับหอมแดงแล้วก็พริก
หอมแดงพริก
ทุกอย่างคั่วให้หมดเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
โอเค อันนี้เดี๋ยวคั่วงาก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คั่วถั่วนะครับผม แต่ถ้าใครซื้อถั่วคั่วสำเร็จรูปมาก็ไม่ต้องคั่วครับ พอดี ซื้อถั่วดิบมาครับผม ก็คั่วให้มันเหลืองๆ ให้เปลือกมันร่อนๆหน่อยนะครับผม
ขิงพริก
ครับ ขั้นตอนต่อไปก็คั่วขิงนะครับผม แล้วก็พริก แล้วก็หอมแดงนะครับผม คั่วให้หอมๆ ออก เกรียมๆนิดๆนะครับผม โอเค คั่วต่อไป ครับผม หลังจากเมื่อกี้ที่เราได้คั่ววัตถุดิบของเรานะครับผม แล้วก็มาโขลกนะครับผม นี่ครับ หอม ขิงแล้วก็พริกนะครับ โขลกนะครับผม ถั่ว โขลกหยาบๆนะครับผม เพื่อเราจะนำไปคลุกกับผักนะครับผม ขั้นต่อมาเราก็มาลวกผักนะครับผม ผักเนี่ยคือว่าชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะครับผม ไม่มีจำกัดนะครับผม ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับผม ชอบแบบไหนใส่แบบนั้นนะครับ ผักที่เราลวกแล้วนะครับ ก็บีบน้ำออกสักหน่อยให้มันแห้งๆนะครับผม เสร็จแล้วก็ คลุกครับผม คลุกทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นะครับ เริ่มต้นก็ลงไปนะครับผม หอมแดงพริกขิง ถั่วคั่วนะครับผม ที่เรา คั่วไว้นะ แล้วก็ ขาดไม่ได้ จะใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่สูตรนะครับ อันนี้ต้องใส่นะครับผม ผงชูรส สุโรส <laughs> สุโรสครับ รสดี รสดีนี่ก็แล้วแต่นะครับผม การปรุงเนี่ยก็แล้วแต่ คุณผู้ชม FC เลยนะครับผม แต่ว่าขอให้เครื่องครบก็พอครับ ส่วนเรื่องรสชาติเนี่ย เป็นเรื่องของแต่ละคนนะครับผม ชอบแบบไหนปรุงแบบนั้นนะครับ อ้าว อันนี้น้ำปลาร้าสักหน่อยนะครับผม เพื่อความนัว แล้วก็ตามด้วยงานะครับผม งาให้เราคั่วไว้ใส่ลงไปเลย มากน้อยตามใจชอบนะจ๊ะ ต่อไปก็ คลุกครับขยำ นะ ใครไม่ถนัดมือก็ใช้พวกทัพพีอะไรก็ได้นะครับขอแค่ว่าให้มันคลุกได้นะครับผม แต่ถ้ามือเนี่ยมันจะเข้าเครื่องกว่านะครับ แล้วก็คลุกไปเรื่อยๆนะครับผมคลุกไปเรื่อยๆนะครับผมให้มันเข้าเนื้อเข้าเครื่องนะครับผม ให้ผักมันดูสลดสลดช้ำๆนิดนึงนะครับ ดูไปก็คล้ายอาหารเกาหลีเหมือนกันนะครับเนี่ย นะเหมือนพวกยำผักเกาหลีอ่ะเนี่ย โอ้ สุดยอดไปเลย สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วครับยำผักเมืองลาว รูปร่างหน้าตาน่ากินเลยทีเดียวนะครับผม ใครที่ชอบผักใครที่สายสุขภาพนี่ต้องชอบแน่ๆเลยครับ เพื่อนๆถ้าว่างๆนะครับผมลองไปทำกินกันดูนะครับผม รับรองว่าต้องอร่อยแน่ๆเลยเพราะว่ามันจะหอมๆนัวๆเผ็ดนิดๆนะครับผม นี่ครับ ลองกันได้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ